เคยเห็นกด 1 บ่เคยเห็นกด 2 พาพี่น้องมาเบิ่งถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างพี่น้องจ๋า นี่เป็นลักษณะถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างของทางสวน สวัสดีตอนเช้าๆ พี่น้อง พามาอัปเดตคือเก่าคือหลัง เช่นเก่าเช่นเคยเช่นเดิม สวัสดีเด้อ สวัสดีพี่น้อง ทักทายกันสู่ผู้สู่คน บรรยากาศตอนนี้ 6 โมงเช้าพี่น้องจ๋า แดดบ่ทันออก พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศก่อนสิเขาตัดใบถั่วนะคะ เพราะว่าเริ่มตัดใบบ่ทันได้แล้ว ตอนนี้กะมาพาชมก่อนนะคะพี่น้องจ๋า หลายๆ คนอาจสิบ่ทันเคยเห็น หลายคนอาจสิบ่ทันเคยเห็นแล้ว หลายคนอาจสิเคยเห็นแล้ว แต่บ่ทันเชื่อนะคะ ว่ามันเป็นฝักยาวอีหลีบ่นะคะ มันปลูกได้ตลอดปีจริงๆ บ่ ตามที่พี่น้องเห็นเลย ทุกอย่างคำตอบอยู่ตรงหน้าเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า ปลูกช่วงนี้ ตอนนี้เพิ่นจะออกเครือแบบนี้ แต่บ่ถึงกับค้างเด้อ ทำความเข้าใจนิดนึงพี่น้องจ๋า นี่ หลายๆ คนถ้าเว้าเรื่องถั่วพุ่มเพิ่นสิคิดว่าเป็นถั่วปี เป็นหน่วยสั้นๆ เหี่ยนๆ แต่ถั่วพันธุ์นี้บ่แม่นพี่น้องจ๋า เป็นลักษณะต้นของถั่วพุ่มฝักยาว บ่ต้องใส่ค้าง บ่ต้องใส่ไม้พี่น้องจ๋า หรือว่าไผอยากค้ำก็ได้ ถ้าย้านมันล้มนะคะ คืออยู่สวนของอีหล่าก็ล้มระเนระนาด เพราะว่าเพิ่นถืกฝน ลักษณะหน่วยเป็นแบบนี้พี่น้องจ๋า นี่คือลักษณะฝักลักษณะลูกของเพิ่นเด้อ 30 เซน 40 เซนได้พี่น้องนี่ ถ้าดูแลดีๆ ก็คักกว่านี้ก็มีคือกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นถั่วพุ่มที่ปลูกได้ตลอดปี แต่บ่แม่นถั่วปีพี่น้องจ๋า นี่เบิ่งติล่ะ เป็นตาสะออนบ่ เฮ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ พาพี่น้องมาชม หลายๆ คนเพิ่นย้านมันแข็ง ย้านมันเสี้ยนพี่น้องจ๋า เวลากินน่ะ ถั่วพันธุ์นี้สิบ่แข็ง สิบ่เสี้ยน สิกรอบหวานนะคะ ตำแซ่บ กินสดนี่ โอ้ย แซ่บพี่น้องจ๋า นี่ กินกับลาบกับก้อยกับหยังก็ได้เบิดนี่ เหมือนถั่วเนื้อทั่วไปเลยนี่พี่น้องนี่ ลักษณะเหมือนถั่วเนื้อทั่วไป เพียงแต่ไม่ต้องใช้ขาง ไม่ต้องใช้ไม้นี่ นี่คือลักษณะหน่วยของเพิ่น นี่คืออีหล่าปลูกถี่เกินไป เพิ่นก็เลยสานกันว่าแม่นของพี่น้องจ๋า เฮ็ดเป็นฝันๆ อยู่พุ้น แนมเข้าไปเบิ่งหน่วย เป็นตาสะออนบ่ นี่ แชร์ไปให้พี่น้องได้เบิ่งนำ <laughs> หลายๆ คนเพิ่นบ่ทันเคยเห็นพี่น้องจ๋า หลายๆ คนเคยเห็นแต่เป็นเด็กน้อย เพราะว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าเคยได้ยินพี่น้องเพิ่นว่า เคยปลูกเป็นแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นว่าซั่น อันนี้เขาเอิ้นว่าถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้าง แต่ว่าทางอื่นก็อาจสิเอิ้นว่าถั่วเสี้ยน ถั่วหนัง ถั่วหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าสวนของอีหล่าเอิ้นว่าถั่วพุ่มพี่น้องจ๋า เบิ่งลักษณะหน่วยเพิ่น หน่วยดกหน่วยหลายพี่น้องจ๋า ปลูกง่าย ปลูกได้ตลอดปี ถ้าเป็นถั่วปีนี่ปลูกได้ปีละเทื่อ ถ้าเป็นถั่วพุ่มปลูกได้ตลอดปี มีพี่น้องท่านใดสงสัยอีหยังบ่ สอบถามเข้ามาได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวอีหล่าแนะนำแล้วก็เว้าให้ฟัง จากประสบการณ์ที่เจ้าของปลูกนะคะ นี่บรรยากาศตอนเช้าๆ พาพี่น้องมาอัปเดตจ้ะ เอ้ย เป็นตาสะออนบ่พี่น้อง งามขนาด สำหรับเช้านี้ไปแล้วพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเด้อ ขออนุญาตตัดใบถั่วให้มันแล้วก่อน เหลือสองสามแถว